สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาไปเสริมความงามสไตล์เกาหลีกันค่ะ กับร้านซอยูน ซาลอน ร้านน่ารักน่ารักสวยๆ มองแล้วสบายตา ซอยูน ซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ในโครงการ M Square ขับเข้ามาร้านจะอยู่ขวามือ โดยมีคุณปรางวรังคณาชัยสิทธิ์เป็นเจ้าของร้านค่ะ เจ้าของร้านน่ารักขนาดนี้ รับรองว่าใครที่มารับบริการที่ซอยูน ซาลอน จะสวยใสหล่อเหมือนพระเอกเกาหลีแน่นอนจ้า ซอยูน ซาลอนมีบริการออกแบบทรงผม ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี สระซอย สระไดร์ทำสีไฮไลท์ ยืดผมถาวร ยืด volume ดัดสปาเพิ่ม อบไอน้ำ อบเคราติน ที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในร้าน คุณปรางบอกว่า import เข้ามาจากเกาหลีเลยนะคะคุณผู้ชม บรรยากาศในร้านประหนึ่งว่าฉันเดินทางไปทำสวยถึงเกาหลีค่ะ ร้านเนี่ยดูสะอาดตาทำนานแค่ไหนก็เพลิดเพลินค่ะ ซอยูน ซาลอนเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวัน ใครจะ walk in เข้าไปหรือว่าจะโทรนัดก่อนโทรไปได้เลยนะคะที่ 095-114-9698 ฝากติดตามซอยูน ซาลอนได้ที่ Facebook และ Instagram ซอยูน ซาลอน หรือว่า add ไลน์ได้ที่ QR Code ที่ขึ้นให้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะมาปางนะคะ เจ้าของร้านเสริมสวยซอยูน ซาลอนค่ะ อยากเชิญทุกคนนะคะมาใช้บริการเสริมสวยที่ร้านเรานะคะ ร้านเสริมสวยซอยูน ซาลอนนะคะ เป็นร้านเสริมสวยสไตล์เกาหลีค่ะ มีบริการตัดแต่งทรงผมสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ บริการทำสียืดดัดทรีทเมนต์ครบครันค่ะ ร้านเรานะคะจุดเด่นคือใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่นำเข้าจากเกาหลีทั้งหมดค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ทุกอย่างเช่นไดร์แบตเตอเลี่ยนกรรไกรนะคะ อยากเรียนเชิญทุกคนมาลองใช้บริการค่ะ รับรองว่าจะได้รับบริการที่ดีมีคุณภาพแน่นอนค่ะ ร้านเรานะคะเปิดให้บริการ 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ ที่โครงการ M Square นะคะ ถนนเทศบาล 8 อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาใช้บริการกับร้านเราเยอะๆค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการทำผมสไตล์เกาหลีนะคะ แนะนำให้มาใช้บริการที่ร้านเราได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ